วิธีการคิดผลตอบแทนการลงทุนคอนโดปล่อยเช่า บ้านเช่า อพาร์ตเมนต์ให้เช่า หรืออสังหาริมทรัพย์ปล่อยเช่าทั้งหมดนะครับ มีวิธีการคิดคำนวณยังไงบ้าง และไอ้ผลตอบแทนการลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเขาแบ่งเขาจำแนกเป็นกี่ประเภท แต่ละประเภทมีความแตกต่างยังไงบ้าง จะต้องใช้ในกรณีไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันทุกเรื่องเลยครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งหัวข้อนะฮะที่น่าสนใจมากๆเลยครับ หัวข้อนี้คือเรื่องการลงทุนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าแก่นของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยถ้าเราแบ่งเป็นสายใหญ่ๆเนี่ยจะแบ่งเป็น2สายด้วยกันครับ คือการลงทุนปล่อยเช่าครับ คือซื้อมาปล่อยเช่า รับค่าเช่าเป็นรายเดือนรายวันรายปีก็ว่ากันไป อีกแบบหนึ่งคือการซื้อมาขายไปครับหรือการฟลิปนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยเน้นหนักกันในเรื่องของการลงทุนปล่อยเช่าเป็นหลักนะฮะ การลงทุนใดๆในโลกก็ตามนะครับ เมื่อมันมีการลงทุนเข้าไปเราย่อมอยากรู้ใช่ไหมครับว่าเงินที่เราใส่เวลาที่เราใส่ลงไปนั้นน่ะจะได้ผลตอบแทนกลับมาเท่าไหร่ครับ ดังนั้นวันนี้เราเลยจะมาคุยกันว่าไอ้การลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันมีวิธีการคิดวิธีการคำนวณผลตอบแทนการลงทุนยังไงบ้างนะฮะมันมีกี่ประเภทกันแน่นะครับ เวลาเราไปดูตามป้ายหรือตามประกาศที่เขาเคยบอกว่าซื้อคอนโดนี้สิมีผลตอบแทนการลงทุนเท่านี้เปอร์เซ็นต์ต่อปีนะ บ้านหลังนี้ให้ผลตอบแทนเท่านี้ต่อปีนะ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีวิธีการคิดวิธีการคำนวณยังไงบ้างครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังอย่างละเอียดเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ การคิดผลตอบแทนใด ๆ ในโลกเนี่ยครับมันจะมีสูตรคำนวณที่ค่อนข้างจะเรียบง่ายนะครับ นั่นก็คือคุณเอารายได้ที่คุณหามาได้ต่อปีนะฮะระหว่างเดือนถ้ามันเท่ากันทั้งหมดคุณก็เอารายได้ต่อเดือนคูณ 12 ถ้ามันไม่เท่าคุณก็รวมมาว่ารายได้ต่อปีมันเท่าไหร่ หารด้วยเงินที่คุณลงทุนไปนะครับคูณด้วย100คุณก็จะได้อัตราผลตอบแทนการลงทุนแบบหยาบๆนะครับมาแล้วแค่นี้เองครับ อันนี้คือแก่นอันนี้คือหลักนะครับของการคิดคำนวณผลตอบแทนการลงทุนใด ๆ ในโลกนี้ครับมาถึงเรื่องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์กันบ้างครับ การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยผลตอบแทนการลงทุนเนี่ยเขาจะเรียกว่า yield นะครับแต่ประเด็นก็คือไอ้ yield ตัวนี้เนี่ยมันสามารถแบ่งได้อีกเป็น 3 ประเภทสิครับ มันจะแบ่งได้เป็น rental yield นะครับ net rental yield และ cash on cash rental yield นะครับ เป็น 3 ตัวด้วยกันครับ บางคนคงสงสัยนะครับว่า อ้าวทำไมผลตอบแทนการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ถึงมีค่าถึง 3 ค่า แล้วเราจะเลือกใช้ค่าไหน แล้วค่าไหนถึงเหมาะกับการลงทุนใช้ค่าไหนไม่โดนหลอก นี่แหละครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยครับ มาคุยกันที่ตัวแรกก่อนครับ rental yield หรืออัตราผลตอบแทนการลงทุนให้เช่าแบบเบื้องต้นครับ rental yield ตัวนี้ครับจะเป็นผลตอบแทนการลงทุนที่หยาบที่สุดนะครับ หยาบที่สุดมันหมายความว่าก็คือจะคิดคร่าวๆที่สุดนั่นแหละครับ มันจะคิดง่ายที่สุดคำนวณออกมาง่ายที่สุดครับ แต่ถ้าถามว่าละเอียดไหม ก็จะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ครับ สูตรจะมีดังต่อไปนี้ครับ rental yield จะเท่ากับค่าเช่าทั้งปีนะครับ ต่อเดือนเท่าไหร่ไม่รู้ก็คูณ 12 เข้าไปนะครับ หารด้วยราคาอสังหาริมทรัพย์ที่คุณซื้อมาครับ ซื้อมา 2 ล้านก็หารด้วย 2 ล้าน พอหารกันเรียบร้อยแล้วคุณเอาเลขทั้งหมดเนี่ยคูณด้วย100คุณก็จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์ครับ ดังนั้นเนี่ย rental yield ก็ง่ายๆแค่นี้เองครับ ค่าเช่าหารราคาอสังหาริมทรัพย์คูณ100ได้ rental yield แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมขอยกตัวอย่างให้ดูสักนิดนึงนะครับ เพื่อให้เห็นภาพให้ได้เข้าใจกันได้มากขึ้นนะครับ โจทย์อยู่ด้านบนนี้นะครับ ลองขึ้นไปดูนะฮะ ซื้อคอนโดเพื่อปล่อยเช่า 1 ห้องนะครับ ซื้อมาในราคา 2 ล้านบาทนะครับ ในราคาเช่าต่อเดือนนะฮะ 15,000 บาท คำถามคือการลงทุนนี้เนี่ยจะมีผลตอบแทนการลงทุนที่เป็น rental yield ต่อปีเท่าใดนะครับ เราก็มาดูวิธีคำนวณกันเลยครับ วิธีคำนวณตามสูตรนะครับ rental yield เท่ากับค่าเช่าทั้งปี หารด้วยราคาอสังหาริมทรัพย์นะครับ คูณกับ100นะฮะ ดังนั้นแทนค่าในสูตรครับ ค่าเช่าทั้งปีเนี่ยจากโจทย์บอกว่าเดือนละ 15,000 ใช่ไหมครับ เราก็เอา 15,000 มาคูณกับ 12 ครับ จะได้ออกมาคือ 180,000 บาทต่อปี คือค่าเช่าทั้งปีที่เราได้มานะครับ ตัวแปรถัดไปครับคือราคาอสังหาริมทรัพย์ครับ ตัวนี้เขาบอกว่าคอนโดซื้อมา 2 ล้านใช่ไหมครับ ดังนั้นตัวแปรครบแล้วแทนค่าในสูตรครับ rental yield เท่ากับ 180,000 นะครับ หารด้วย 2 ล้านนะครับ คูณด้วย100คำตอบออกมาคือจะได้เท่ากับ 9%ครับดังนั้นจากโจทย์ที่ผมให้มานะครับ สรุปอีกทีนะครับ ถ้าคุณปล่อยเช่านะครับ เดือนละ 15,000 คุณซื้อคอนโดมา 2 ล้านเนี่ยนะครับ จะได้ออกมาว่าคุณจะได้มีผลตอบแทนจากการลงทุนที่เรียกว่า rental yield อยู่ที่ประมาณ 9% ครับ มาถึงตรงนี้ครับ หลายๆ คนคงจะเอะใจเหมือนผมใช่ไหมครับว่าทำไมถึงคิดหยาบๆแบบนี้ เพราะอันที่จริงเวลาเราไปลงทุนอสังหาริมทรัพย์ครับ มันจะมีปัจจัยมีตัวแปรอื่นๆ ที่มาส่งผลทำให้ผลตอบแทนของเราคลาดเคลื่อนไปครับ เอาข้อแรกที่สำคัญที่สุดเลยครับจากสูตรที่คิดคำนวณด้วย rental yield ตรงนี้เขาใช้เงินสดซื้อถูกไหมคำถามคือจะมีสักกี่คนกันครับที่จะมีเงินหลักหลายๆล้านไปลงทุนอสังหาริมทรัพย์ครับคือต้องบอกนิดนึงนะครับเกริ่นนิดนึงก่อนแล้วกันว่าโดยส่วนมากการลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเขาจะไม่ใช้เงินสดกันหรอกนะครับเพราะว่าเขาจะใช้เงินจากแบงก์หรือเงินกู้แบงก์อะครับเพื่อช่วยผ่อนภาระให้ตัวเองนะครับเป็นการใช้เงินคนอื่นเพื่อลงทุนนะครับมันจะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าดังนั้นแล้วเนี่ยจากสูตร rental yield เนี่ยคือเราติต่างว่านะฮะเราเอาเงินสดทั้งก้อนมาลงนะครับดังนั้นเนี่ยตัวแปรหรืออะไรพวกนี้มันจึงอาจไม่ได้เหมาะนักกับการคิดคำนวณนะครับซึ่งเดี๋ยวเราลองไปดูตัวถัดไปนะครับมันจะละเอียดขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่าสูตร rental yield เนี่ยค่อนข้างเป็นตัวที่หยาบที่สุดนะครับมาถึงตัวที่2ครับ net rental yield หรืออัตราผลตอบแทนให้เช่าสุทธินะครับตัวนี้จะละเอียดขึ้นมาจาก rental yield อีกระดับหนึ่งนะครับตัวแปรในสูตรนี้เรามาดูสูตรกันก่อนดีกว่าครับสูตรของ net rental yield นะครับคือรายรับสุทธิทั้งปีหารด้วยราคาอสังหาริมทรัพย์วงเล็บทั้งหมดคูณด้วย100ครับก็จะได้เป็น net rental yield ขึ้นมาแล้วครับ ดูแล้วมันอาจจะคล้ายๆกับ rental yield นะฮะ แต่ข้อแตกต่างมันคือตรงนี้ครับว่าเห็นด้านบนไหมด้านบนคือรายรับสุทธินะครับ แต่ไอ้สูตร rental yield เนี่ยข้างบนคือค่าเช่าทั้งปีคำว่ารายรับอะครับ มันหมายความว่าเราเอารายรับเข้ามาหักลบกับรายจ่ายก่อน คุณถึงจะได้เป็นรายรับสุทธิครับ รายจ่ายต่อเดือนเช่นอะไรครับ เช่นค่าส่วนกลาง ค่าน้ำค่าไฟมีไหม ค่า maintenance มีไหมนะฮะ หรือค่าบำรุงรักษาห้องต่อเดือนมีไหม ค่าแม่บ้านต่อเดือนมีไหม ไอ้ค่าพวกนี้คุณมาหักลบกับค่าเช่าต่อเดือนก่อน พอได้เป็นเท่าไหร่เนี่ยคุณก็ได้รายรับสุทธิต่อเดือนมา คุณคูณ 12 คุณถึงจะได้เป็นรายรับสุทธิต่อปีครับ ดังนั้นเนี่ย ในสูตรของ net rental yield เนี่ยเขาจะมีการเอารายจ่ายต่างๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างการถือครองอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นคอนโดหรือบ้านเริ่มมาคิดด้วยแล้วนะครับ ฟังแล้วอาจจะงงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันอีกนิดนึงดีกว่าครับ เพื่อที่ได้ให้เข้าใจกันมากขึ้นนะฮะ ตัวอย่างที่2นะครับซื้อคอนโดปล่อยเช่ามา 1 ห้องนะครับ ตัวนี้ผมจะให้ตัวแปรเดิมเลยนะ ราคาเท่าเดิมนะครับ แล้วก็ค่าเช่าเท่าเดิมเลยนะครับ ซื้อมาในราคา 2 ล้านบาทนะครับ ในราคาค่าเช่าเดือนละ 15,000 บาท โครงการเนี่ยมีการเก็บค่าส่วนกลางเดือนละ 900 บาทนะครับ และเจ้าของเนี่ยจะต้องเสียค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนนะฮะ เดือนละ 400 บาท คำถามคือการลงทุนนี้เนี่ยมีผลตอบแทนการลงทุน net rental yield เท่าไหร่ต่อปีครับ แต่นี้จะแปลกขึ้นมานิดนึงแล้วใช่ไหมครับ มาดูสูตรการคำนวณก่อนเลยครับ สูตรการคำนวณเนี่ยคือ net rental yield เท่ากับรายรับสุทธิทั้งปีนะฮะ หารด้วยราคาอสังหาริมทรัพย์นะครับ ได้มาเท่าไหร่คูณด้วย100ก็ได้ net rental yield แล้วนะครับ ข้อแรกเรามาหารายรับสุทธิทั้งปีก่อนนะครับ รายรับสุทธิจะเท่ากับค่าเช่าต่อเดือน ลบรายจ่ายต่อเดือนคูณ 12 นะฮะ ค่าเช่าคือ 15,000นะครับ ลบกับรายจ่ายมีอะไรบ้างครับ รายจ่ายจะมีค่าส่วนกลาง 900 บวกกับค่าอินเทอร์เน็ต 400 นะครับ ก็คือ 15,000 ลบ 900 ลบ 400 ได้เท่าไหร่คูณ 12 เราถึงจะได้รายรับสุทธิต่อปีขึ้นมานะครับ ดังนั้นคำนวณออกมานะครับ จะได้รายรับสุทธิต่อปี 164,400 บาทด้วยกันครับ ราคาอสังหาริมทรัพย์ในข้อนี้คือ 2 ล้านบาทนะครับ ดังนั้นตัวแปรครบแล้วเข้าสู่เลยครับ net rental yield นะฮะ จะเท่ากับ 164,400 นะครับ นั่นคือรายรับสุทธิหารด้วยราคาอสังหาริมทรัพย์คือ 2 ล้าน วงเล็บทั้งหมดคูณด้วย100นะครับคำตอบออกมาคือ 8.22% ต่อปีนะครับ ดังนั้นการลงทุนนี้ net rental yield เท่ากับ 8.22% ต่อปีครับ จากคำตอบที่เราได้มา ถ้าเราย้อนกลับไปดูฮะการคิดคำนวณแบบ rental yield นะ เราจะสังเกตว่าโดยส่วนมากแล้วเนี่ยครับ net rental yield จะมีค่าน้อยกว่า rental yield เสมอนะครับ ส่วนมากแล้วจะน้อยกว่าจะไม่มีมากกว่าหรอก เพราะว่า net rental yield เนี่ยได้มีการนำเอาค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เกิดขึ้น เข้ามาคำนวณในสูตรผลตอบแทนด้วย แต่คำถามก็คือว่าไอ้ net rental yield เนี่ยเพียงพอไหมสำหรับการลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับ ถ้าถามผมนะ ผมคิดว่ายังไม่พอสักเท่าไหร่นะครับ เพราะมันยังขาดอีกหนึ่งตัวแปรที่สำคัญที่สุดไปครับ นั่นคือเงินผ่อนธนาคารฮะอย่างที่ผมบอกไปในอันแรกแล้วใช่ไหมครับว่าน้อยคนจริงๆนะฮะที่จะลงทุนอสังหาริมทรัพย์ด้วยเงินสดเช่นคุณมีเงิน2ล้านคุณปาเงิน2ล้านเพื่อซื้อคอนโดและปล่อยเช่าเลยมันก็มีอยู่แหละครับกลุ่มคนที่มีเงินสดเงินเย็นๆพอแต่โดยส่วนมากการลงทุนโดยอสังหาริมทรัพย์ครับเขาจะใช้การ leverage นะครับหรือการใช้เงินธนาคารนะฮะมาลงทุนเพื่อที่ทำให้เราสามารถลงทุนได้มากขึ้นและขยายการลงทุนไปได้เยอะขึ้นด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยสูตรการคำนวณแบบ net rental yield อาจจะยังไม่เหมาะนะครับถ้าเกิดว่าคุณกู้เงินธนาคารมาลงทุนหรือคุณมีเงินลงทุนในส่วนอื่นๆนะครับเราจะต้องไปใช้ผลตอบแทนการลงทุนตัวสุดท้ายนะครับซึ่งมีชื่อว่า ccr ครับ อัตราผลตอบแทนการลงทุนตัวที่3นะครับคือ ccr หรือ cash on cash rental yield อัตราผลตอบแทนการลงทุนให้เช่าเป็นรูปเงินสดในรอบปีครับผมอยากจะเกริ่นก่อนเลยนะฮะว่าการคิดผลตอบแทนการลงทุนแบบ ccr จากนี้ผมจะเรียกว่า ccr แล้วกันนะครับเป็นการคิดอัตราผลตอบแทนที่ค่อนข้างจะละเอียดที่สุดแล้วนะครับเพราะนะฮะในสูตร ccr เนี่ยจะมีการนำเอาค่านะครับเงินผ่อนแบงก์เงินลงทุนซึ่งเป็นเงินดาวค่าใช้จ่ายต่างๆมาคิดคำนวณดังนั้นเนี่ยมันจึงค่อนข้างที่จะละเอียดและโดยส่วนตัวผมนะค่อนข้างจะชอบและใช้แต่ ccr นี่แหละครับเดี๋ยวลองมาดูสูตรคำนวณกันก่อนครับ ccr นะครับสูตรของเขาคือค่าเช่าลบค่าใช้จ่ายต่อเดือนลบเงินผ่อนต่อเดือนนะครับเงินผ่อนธนาคารนั่นนะครับทั้งหมดเนี่ยคูณ12แล้วก็หารด้วยนะครับเงินดาวบวกค่าตกแต่งต่อเติมบวกค่าใช้จ่ายอื่นๆถ้ามีนะครับค่าใช้จ่ายอื่นๆก็อย่างเช่นค่าใช้จ่ายวันโอนณกรมที่ดินนะครับถ้ามีก็ใส่เข้าไปนะครับ เอาทั้งหมดเนี้ยพอหารกันเสร็จปุ๊บคุณคูณด้วย100คุณก็จะได้ค่า ccr ด้วยกันครับบางคนเห็นสูตรยาวอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับจริงๆแล้วการคิดคำนวณมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะคุณแค่เอาตัวแปรเอาตัวเลขต่างๆที่คุณรู้ที่คุณทราบค่าเนี่ยเอามาใส่ใส่ใส่มันก็ได้คำตอบแล้วครับมันแค่เยอะเฉยๆแต่มันไม่ได้ยากนะครับ เดี๋ยวจะตกใจเดี๋ยวจะงงกันไปนะครับเราลองมาดูตัวอย่างการคำนวณกันเลยครับอยู่ด้านบนนี้นะฮะอ่านโจทย์พร้อมกันก่อนครับตัวอย่างนะครับซื้อคอนโดมาห้องหนึ่งนะฮะเพื่อปล่อยเช่าซื้อคอนโดห้องนี้มาราคา2ล้านบาทตัวเลขเท่าเดิมเลยนะครับโดยมีการวางเงินดาว 10% เริ่มมีการวางเงินดาวแล้วนะครับยอดที่เหลือเนี่ยกู้ธนาคารครับโดยได้อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยทั้งสัญญาอยู่ที่ 6% นะครับ ระยะเวลาการผ่อนชำระคือ30ปีเต็มเมื่อเราคิดคำนวณออกมานะฮะเราจะได้ว่าเราจะต้องผ่อนธนาคารเดือนละ 10,100 บาทอันนี้ผมสมมุติตัวเลขมาให้เลยนะครับโดยพอซื้อมาแล้วเนี่ยมันจะมีค่าตกแต่งต่อเติมห้องอีกนะครับในราคาประมาณ 300,000 บาท คอนโดห้องนี้รวมสิริแล้วเนี่ยสามารถเก็บค่าเช่าได้เดือนละ 15,000 บาทนะครับโดยมีค่าส่วนกลางเดือนละ900 บาทและเจ้าของเนี่ยเสียค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ400 บาทคำถามครับการลงทุนนี้มีผลตอบแทนการลงทุนในรูปเงินสดหรือ ccr เท่ากับเท่าไหร่ต่อปีโอ้บางคนอ่านโจทย์แล้วก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมฮะยาวมากแต่ผมจะบอกนะว่าในชีวิตจริงอ่ะ โจทย์เนี้ยมันคือตัวเลขแทบจะเหมือนในชีวิตจริงเลยนะครับผมเอาตัวแปรทุกอย่างมาใส่ไว้ในนี้ให้เยอะที่สุดเพราะมันก็คือเรื่องจริงที่เราจะไปเจอเวลาเราไปลงทุนนั่นเองครับเราไปดูพร้อมกันเลยครับว่ามีวิธีคิดคำนวณยังไงครับเริ่มต้นนะครับเรามาทวนสูตรก่อนนะครับสูตรของ ccr เนี่ยจะเท่ากับค่าเช่านะครับลบค่าใช้จ่ายต่อเดือนลบเงินผ่อนต่อเดือนนะครับแล้วก็หารด้วยนะฮะเงินดาว บวกค่าตกแต่งต่อเติมบวกค่าใช้จ่ายอื่นๆถ้ามีนะครับเอาทั้งหมดวงเล็บคูณด้วย100ก็ได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วครับดังนั้นแทนค่าครับค่าเช่าตัวแรกนะครับจากโจทย์ก็บอกแล้วว่าค่าเช่าคือ 15,000 บาทนะครับลบค่าใช้จ่ายต่อเดือน ค่าใช้จ่ายต่อเดือนในที่นี้นะครับมี2ตัวนะฮะคือค่าอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ค่าส่วนกลางส่วนกลาง900แล้วก็อินเทอร์เน็ต400ก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับลบกับเงินผ่อนชำระต่อเดือนนะครับคือ 10,100 บาทตามโจทย์ที่ให้มาบางคนอาจจะติดนิดนึงว่าเอ้าแล้วทีนี้ถ้าเราอยากจะลองคิดเองล่ะแล้วถ้าธนาคารไม่ได้บอกมาล่ะว่าเราผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่เราจะคิดได้ไหมได้ครับเราสามารถคิดคำนวณนะครับเป็นค่าเฉลี่ยได้โดยใช้แอปพลิเคชัน EZ Financial Calculator นะฮะซึ่งผมเนี่ยเคยทำคลิปสอนนะครับวิธีการคำนวณเงินผ่อนธนาคารอย่างละเอียดไว้แล้วเดี๋ยวลองไปไล่กลับไปดูกันได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับมาต่อครับหารด้วยนะครับเงินลงทุนทั้งหมดนะครับตั้งแต่เงินดาวอันนี้ดาว 10% ใช่ไหมครับโจทย์บอกว่าดาว 10% ทรัพย์2ล้าน 10% ของ2ล้านก็คือ 200,000 ดังนั้นในส่วนของช่องเงินดาวคือ 200,000 นะครับบวกกับค่าตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมคือ 300,000 บาทตามโจทย์เลยนะฮะ ตรงนี้ยังไม่งงนะฮะถ้างงก็ลองย้อนกลับไปดูใหม่นะฮะย้อนกลับไปดูอีกรอบหนึ่งจะได้เข้าใจมากขึ้นนะ พอเอาข้างบนมาคูณ12หารข้างล่างคูณด้วย100ก็ได้คำตอบแล้วครับจริงๆมันก็แค่นี้เองนะมันก็ไม่ได้ยากอะไรแต่ผมอยากจะโน้ตให้นิดนึงนะครับในส่วนของค่าใช้จ่ายอื่นๆในส่วนด้านล่างที่เป็นตัวหารนะครับมันจะมีค่าใช้จ่ายณกรมที่ดินอยู่นะตรงนี้โจทย์ข้อนี้ผมยังไม่ได้ใส่เข้าไปนะเดี๋ยวผมจะอาจจะยกตัวอย่างอีกสักข้อหนึ่งแล้วกันเพื่อให้เห็นภาพแบบชัดให้เคลียร์กันไปเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะมันยังได้ออกมานะครับว่าด้านบนนะครับส่วนของรายรับจะได้เป็น 43,200 นะครับเห็นไหมที่ผมวงสีแดงหารด้วยส่วนข้างล่างคือเงินลงทุนหารด้วย 500,000 บาทนะครับคูณกับ100คำตอบที่ได้ออกมาคือ 8.64% นะครับนี่คือ ccr ของเราคือ 8.64% ด้วยกันครับ บางคนอาจสงสัยว่าเอ้าทำไม ccr ได้ตั้ง 8.64 มันใกล้ๆกับnet rental yield เลยนะทำไมถึงเป็นแบบนั้นครับทั้งที่สูตรนี้ครับมีการเอาค่าใช้จ่ายอื่นๆมาคำนวณค่อนข้างเยอะแต่ทำไมผลตอบแทนที่ได้มันยังได้ตั้ง8กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่คำตอบนั้นคือเห็นส่วนข้างล่างไหมครับส่วนของเงินลงทุนเนื่องจากข้อนี้เรากู้ลงทุนไงฮะ เนื่องจากการที่เรากู้เนี่ยมันจะทำให้เราไม่ได้ใช้เงินสดทั้งก้อน แต่ก่อนไอ้สูตร rental yield กับ net rental yield อะครับไอ้ส่วนที่มันหารน่ะมันคือส่วนของราคา 2 ล้านทั้งก้อนเลย แต่ไอ้สูตร ccr เนี่ยมันเอาแค่เงินที่เราลงทุน ในเมื่อเราไม่ได้ลงทุนด้วยเงินสด เราเอาแค่เงินดาวน์สิ เราเอาแค่เงินตกแต่งสิ หรือถ้ามันมีเงินส่วนของค่าโอนณกรมที่ดินด้วย ก็เอาแค่ 3 เลขนี้มาบวกกันแล้วก็หาร ดังนั้นผลตอบแทนที่ได้มาเนี่ยครับมันจึงเยอะนะครับใกล้เคียงกับ net rental yield เลยด้วยซ้ำนะครับ และผมว่าเป็นตัวเลขที่ถูกต้องและนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ปล่อยเช่าควรที่จะใช้ด้วยซ้ำครับ มาสรุปอีกทีนะครับ จากตัวอย่างที่เราได้ฟังไปแล้วเมื่อครู่นี้นะครับ เราจะมีผลตอบแทนการลงทุนในรูปเงินสดนะครับที่เข้ากระเป๋าเราทุกปีเนี่ยปีละ 8.64% นะครับ จริงๆเอาผมติดให้นิดนึงก็ได้นะครับ ในส่วนของเรื่องค่าโอนที่ผมติดไว้นะ จริง ๆ แล้วครับในส่วนค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะมีเรื่องค่าโอน ค่าจดจำนองณกรมที่ดินอยู่นะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายตัวนี้มันจะแบ่งได้เป็น 5 ตัวหลักๆครับ ตัวแรกคือค่าโอนนะครับ ตัวที่ 2 คือค่าจดจำนอง ตัวที่ 3 คือค่าอากรสแตมป์ตัวที่ 4 คือภาษีธุรกิจจำเพาะ และตัวที่ 5 คือภาษีเงินได้ครับ ซึ่งวิธีการคิดคำนวณค่าใช้จ่ายทั้ง 5 ตัวนี้ผมก็ได้ทำคลิปการคำนวณอย่างละเอียดไปแล้วนะครับ อยู่ในช่อง YouTube Channel ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ หรือเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปวิดีโอนี้ก็ได้ กลับเข้าไปทวนกันนะครับ ทุกครั้งที่มีการคำนวณ ccr ครับ ต้องอย่าลืมนะฮะ ใส่ไอ้ค่าตัวนี้ไปด้วย ถ้ามันมีค่าใช้จ่ายพวกนี้เกิดขึ้นนะครับ การคิดคำนวณของเราจะได้ตัวเลขที่แม่นยำที่สุดนะครับ มาถึงคำถามที่หลายคนอยากจะรู้นะใช่ไหมครับว่า อ้าว แล้วถ้าเราไปลงทุนอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าเนี่ย เราควรจะต้องใช้ค่าไหน rental yield ไหม net rental yield ไหม หรือ ccr ดีนะครับ โดยส่วนตัวนะครับ ข้อแรกเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณลงทุนโดยไม่ได้ใช้เงินสด พูดง่ายๆว่าคุณไปกู้ธนาคารมาลงทุนนะครับ ผมแนะนำอย่างมากนะครับ ให้คุณใช้ค่า ccr นะครับ เพราะค่า ccr เนี่ยมันจะเป็นค่าที่ เอาตัวแปรต่างๆ มาคิดคำนวณมากที่สุดทั้งรายจ่ายเงินลงทุนอะไรต่างๆ นานานะครับมาคิดในสูตร ถ้าเราดูจากสูตรนะครับ ดังนั้นเนี่ยค่าที่ได้อะมันจะเป็นค่าที่ใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุด แล้วก็เป็นผลตอบแทนที่ละเอียดที่สุดแล้วนะครับใน 3 ค่าที่เราได้เล่ากันมา แต่ในทางกลับกันถ้าคุณลงทุนด้วยเงินสดทั้งก้อนนะครับ คุณอาจจะใช้ net rental yield ในการคำนวณก็ได้ วงเล็บว่าคุณไม่ได้ใส่เงินลงทุนอะไรเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ อันนี้ก็พอได้อยู่ แต่ประเด็นคืออย่างนี้ครับ เวลาเราไปดูประกาศขายต่างๆ ที่เขาบอกว่าผลตอบแทนเท่านี้เปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนเท่านี้เปอร์เซ็นต์นะครับ โดยส่วนมากแล้วอ่ะเขาจะคิดจาก rental yield สิครับ มันจะเป็นการคำนวณหยาบๆ เขาเอารายได้ต่อเดือนมาคูณ 12 เขาหาราคาเขาคูณ100แล้วเขาก็บอกแล้วว่าได้ผลตอบแทนเท่านี้เท่านี้เปอร์เซ็นต์ ซึ่งในวันที่เราไปซื้อแล้วลงทุนจริงอ่ะ มันจะมีค่าใช้จ่ายต่างๆ ซึ่งมันอาจจะใช้ตัวเลขที่เขาบอกมาไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยจุดประสงค์หลักของผมก็คืออยากให้เราคิดคำนวณไอ้ตัวเลขพวกนี้เป็นนะครับ ก็ลองฝึกคำนวณดูนะฮะสำหรับคนที่อยากลงทุนอสังหาริมทรัพย์ หรือคนที่วางแผนจะปล่อยเช่าคอนโด จะได้รู้ฮะว่าไอเวลาเราปล่อยเช่าเนี่ยเราได้ผลตอบแทนเท่าไหร่นะ ถ้าเทียบกับเงินฝากหรือการลงทุนอื่นๆเนี่ยการลงทุนของเรามันโอเคไหมเหมาะกับการไปยื่นกู้มาลงทุนไหมนะครับก็หวังอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่สนใจการลงทุนพวกอสังหาริมทรัพย์อยู่นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับก็ก่อนจะจากกันไปนะครับผมฝากกด Subscribe ช่อง Guru Living ตัวจริงเรื่องที่อยู่ด้วยนะครับผมจะอัปเดตมาตรการต่างๆเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับเอาความรู้เอา topic เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์มาเล่าให้ทุกคนฟังอีกนะครับฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่จะมีออกมาทุกสัปดาห์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ